สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หน้าโครงการเนาะสิรัญญานิวท่าวุ้งนะคะ แล้วก็วันนี้เลยจะพามาอัปเดตตึกของเราค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนจะคิดว่าเออเรายังขายตึกอยู่ไหมยังขายอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันว่างกี่ยูนิตแล้วคะพี่เต้ย
สองยูนิตค่ะ
อ่าปัจจุบันว่างสองยูนิตนะคะ บนทำเลเมืองเศรษฐกิจแบบนี้เลยแล้วก็แพนนิดนึงค่ะ ติดถนนใหญ่สี่เลนเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็สามารถจอดรถจอดรถได้แบบหลากหลายคันเลยเนาะพี่เต้ยใช่ก็เหมาะสมกับทำธุรกิจของทุกท่านได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้พี่เต้ยอธิบายรายละเอียดตึกนิดนึงค่ะ
อ่าตอนเนี้ยว่างอยู่สองยูนิตเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่สามล้านเก้าหมื่นนะคะ
ใช่ อ่าแล้วก็จะมีโปรโมชั่นไหมรอติดตาม <laughs> ให้มาคุยกับพี่เต้ยได้เลยนะคะใช่
อ่า รอติดตามกันเนาะ ค่ะ
แล้วก็หน้ากว้างประมาณ
สี่เมตรลึกสิบสองเมตรค่ะ
สี่เมตรด้วย ใช่ค่ะรวมรางซักล้างเนี่ยค่ะพี่เต้ยสิบสองเมตรเนี่ย
สิบสองเมตรยังไม่รวมลานซักล้างค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่รวมโอเคนี่เลยเข้ามาก็จะเจอในบริเวณห้องโถงแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ห้องกว้างๆ built-in หรือกั้นเป็นห้องก็ได้เหมือนกัน
มี ใช่ก็สามารถเขาเรียกนะ built-in ก็ได้ ใช่ ค่ะ ก็เหมือนสำนักงานขายเราเราก็เหมือนกั้นตรงนี้เนาะเป็นเป็นเหมือนเป็นห้องปิดกั้นระหว่างแบบส่วนเขาเรียกนะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหน้า
เออ service ด้านหน้า
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นส่วนเหมือนห้องครัว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไปเป็นห้องน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นี่แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยให้ทุกชั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่มีทั้งหมดสามชั้นอ่าแล้วก็จะมีห้องน้ำให้ทุกชั้นเลยตรงนี้โล่งมากคือแบบกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะมีห้องน้ำในส่วนต่างๆให้ด้วยนี่แล้วก็นี้เป็นลานซักล้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้ลานซักล้างเดี๋ยวอ่ะมีลานซักล้างนี่กว้างประมาณเท่าไหร่พี่เตย
อ่ากว้างประมาณสี่เมตรค่ะ
สี่เมตรก็คือจริงๆอ่ะทำเป็น
ใช่ค่ะ
built-in เพิ่มเติมก็ได้
ใช่
ใช่อ่ะไปดู
สามารถต่อเป็นครัวไทยได้เลยอะค่ะ
ครัวไทยได้ได้แล้วก็ข้างบนไป
ค่ะ
จะสูงชันนิดนึงเพราะว่าแบบตึกมันเขาเรียกนะเพดานมันสูงเนาะพี่เต้ยเพดานมันสูงโปร่งเลยแหละนี่นี่มาในส่วนชั้นสองของเรานะคะชั้นสองจริงๆทำเป็นห้องนอนก็ได้กั้นเป็นบิวเป็นห้องก็ได้นะตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่เลย ค่ะ
อ่า
อ่ะ ก็จะเป็นห้องกว้างๆโล่งๆแบบนี้ให้เลย
ใช่ ค่ะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ให้
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นทำเป็นกระจกแบบเขาเรียกนะไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากค่ะสร้างความ private นิดนึง <laughs> ใช่แล้วก็เดี๋ยวไปดูชั้นสามชั้นสามคือจะมีระเบียงให้ด้วย
ค่ะ อ่า
อ่า
ก่อนอื่นไปชั้นสามต้องมาดูห้องน้ำ
นี่นี่ ใช่
แล้วก็อ่างล้างมือ
ห้องน้ำอ่าอ่ะล้างมือตรงนี้ทำไมเขาถึงแยกสัดส่วนออกมาคะพี่เต้ย
อ่า ก็จะทำให้รู้สึกแบบ
อ่า
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีคนเข้าหลายคนก็อาจจะเป็นตรงนี้แปรงฟัน
อ่าเออใช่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 ค่ะเพราะว่าเหมือน
ล้างหน้าล้างมืออะไรอย่างเงี้ยแยกส่วนแยกโซนออกมา
เหมือนอาคารพาณิชย์เราก็แบบไม่ได้สร้างห้องน้ำที่ใหญ่เนาะใช่แล้วก็เลยแบบแยกโซนออกมาแบบนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วน
ใช่ค่ะ ใช่ เพื่อความสะดวกสบาย
ใช่อันนี้จะเป็นในส่วนห้องอาบน้ำก็ได้
ค่ะ
อ่ามีสุขภัณฑ์ให้ด้วยนะคะตรงนี้เลย
ค่ะ
อ่าไปอ่าแล้วก็บริเวณด้านหลังเราก็เป็นในส่วนของบ้านจัดสรรของเราเนาะก็ปัจจุบัน
ค่ะ ในโครงการเรา
ใช่ปัจจุบันก็ว่างสองยูนิตนะอย่าลืมนะคะบ้านแฝดพรีเมียมนะคะนี่นี่ข้างบนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นมีเขาเรียกนะคะเป็นระเบียง
ค่ะ เป็นระเบียงให้ด้วย
ใช่ เป็นระเบียงให้ด้วยในส่วนนี้ อันนี้จริงๆเป็นชั้นสามอะส่วนใหญ่เขาก็ถ้าทำธุรกิจก็จะทำอะไรนะคะ เก็บของเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้เก็บของหรือไม่ก็เป็นห้องนอน
ใช่ อีกชั้นหนึ่งเลย
ใช่ ถ้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยที่ที่รู้มาจะแบบจะทำเป็นห้องนอนชั้นสามแล้วก็ชั้นหนึ่งชั้นสองจะเป็นในส่วนแบบ
อ่า
service เก็บของอะไรเงี้ยเนาะใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า
ตรงนี้เป็นระเบียง นี่ระเบียงออกมาให้เห็นทำเลนิดนึงค่ะ แบบโปรโมทจริงๆ เพราะว่าตรงนี้มันทำเลแบบ
ทำเลเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจใช่ แล้วก็ในอนาคตมันก็มีรถไฟรางคู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนู้นแล้วก็ไปไปทางนี้อ่ะไปทางนี้ก็ไปสิงห์บุรีก็สะดวก ออกไปกรุงเทพสายเอเชียใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ไปเหนือ
ค่ะ
เออไปเหนือได้หมดเลยใช่มันเป็นทางผ่านแบบหลายๆจุดของพื้นที่นะคะ
ได้หมดเลย ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ห่างจากลพบุรีประมาณกี่นาทีนะพี่เต้ย
ค่ะ ประมาณเก้านาทีค่ะ
เก้านาทีเองใช่ก็คือขับรถมาแป๊บเดียวเท่านั้นหลายๆคนจะคิดว่าท่าวุ้งมันไกลเนาะใช่แต่จริงๆไม่ไกลใช่ค่ะ
ใช่ มันไกลแต่จริงๆแล้วใกล้มาก
ก็คือนั่นแหละเป็นทำเลเศรษฐกิจใหม่ของท่าวุ้งเลยแล้วก็แบบอยู่ใจกลางท่าวุ้งเลยนะคะอ่าตรงนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์ที่สองยูนิตสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รีบมาเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ ไปเดี๋ยว เอ้ยห้องน้ำยังไม่ได้พูดเลย
ใช่ห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็น
ห้องน้ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะแยกสัดส่วน
ใช่ค่ะ
ให้อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าหรือจะใช้แปรงฟันก็ได้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อ่าก็คือ ใช่ห้องน้ำเราก็มีให้ทุกชั้นเลยใช่ค่ะสะดวกสบายมากๆไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> แยกเป็นชั้นๆไปเลยเออ โอเคแล้วก็คือตึกนี้เขาเรียกนะคะมันว่างสองยูนิตแล้วเราจะมีแผนจะสร้างเพิ่มไหมคะพี่เตย
ก็ในอนาคตจริงๆก็มีอยู่ค่ะ
อ่า ใช่มีมีมีแผนจะสร้างเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็รอรอติดตามดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูชมด้านล่างอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโดยตึกของเรานะคะก็เท่าที่พาชมทางพี่เต้ยว่ามันใหญ่แล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะคะแล้วก็สามารถอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
built-in in built-in ต่อเติมอะไรได้เต็มพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าตึกเราอ่าสามชั้นเนาะแล้วก็แบบลึกตลอดแนวเลยสามารถใช้อะไรนะคุ้มค่ามากสามารถเออทำธุรกิจอะไรจุกกระจิก่หรือว่าทำธุรกิจใหญ่อะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะใช่ค่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้มีกี่ยูนิตและย้ำนิดนึงค่ะ
บิว ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช ค่ะ ค่ะ ก็ยังว่างอยู่สองยูนิตสุดท้าย
ค่ะใช่ราคาสามศูนย์เก้าล้านบาทสามล้านเก้าหมื่นนะคะก็สำหรับใครที่ถามว่าโปรโมชั่นมีไหมอะไรยังไงก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอ
อ่ารอเข้ามา
ติดตามแล้วก็รอสอบถามเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องมารับโปรโมชั่นด้วยตัวเองเนาะที่โครงการจะได้มาชมแบบบ้านอ่ะแบบบ้านของเราด้วยที่อยู่ด้านหลังแล้วก็จะเป็นตึกของเราที่สองยูนิตแล้วนะคะบนทำเลที่ไหนคะพี่เต้ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ บนทำเล
บนทำเล อ่า
อยู่ที่ท่าวุ้งค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ใกล้ใกล้แยกท่าวุ้งด้วยเนาะ
ทำ ใกล้แยกท่าวุ้งใช่ค่ะตรงข้ามเยื้องๆกับปั๊มปตทค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องนิดนึงนะคะตรงข้ามกับปั๊มปตทนะคะทางด้านนู้นแล้วก็จะตรงข้ามกับธนาคารธกสเนาะเลยซึ่งเลยจากโรงพยาบาลท่าวุ้งมาประมาณแค่ไม่กี่กี่เมตร
ใช่ค่ะ ไม่กี่ ไม่กี่เมตรค่ะใช่ค่ะ
ไม่กี่ใช่ไม่กี่เมตรนะคะก็จะถึงโครงการเราแล้วแล้วก็เป็นเข้ามาจุดเด่นก็คือมองทางไหนก็จะเห็นแต่
ใช่
พื้นที่สีชมพู <laughs> เราจะมองมองบอกว่า
ใช่ <laughs> หน้าโครงการเราทำให้เป็นจุดเด่นให้ลูกค้าสังเกตได้ง่ายค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็สามารถเข้ามาชมกันได้ทุกวันเลยนะคะที่โครงการสิรัญญาเอมิวท่าวุ้งค่ะ
ค่ะ